สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง กับข้าวบ้านเรา ก่อนจะไปรับชมวิดีโอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะคะ วันนี้จะนำเทคนิค การหั่นบล็อกโคลี่และการลวก เพื่อให้เก็บไว้ได้นานเป็นอาทิตย์ในตู้เย็นนะคะ ก่อนอื่นเราจะหั่นบล็อกโคลี่ตามช่อของบล็อกโคลี่นะคะ เนี่ยหั่นแบบนี้แล้วก็แกะออกมา มันก็จะเป็นช่ออย่างนี้ เราก็จะหั่นไปจนเสร็จทั้งสองหัวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ พอเราหั่นผักเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมน้ำเย็นจัดเลยค่ะ เอาน้ำเปล่าผสมน้ำแข็งให้เย็นจัด ถ้าสมมุติว่าทำเยอะๆยิ่งใส่น้ำแข็งให้เยอะๆเลย ต่อไปก็ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ ให้เดือดจัดๆเลยนะคะ เสร็จแล้วใส่เกลือลงไป1ช้อนชาค่ะ รอจนเกลือมันละลายหมด เราก็จะนำผักที่หั่นไว้เมื่อกี้ ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดทีเดียว สองหัวใส่ได้อยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็จะใช้ทัพพีกลับด้าน ผักให้โดนน้ำร้อนทั้งให้ทั่ว กลับไปกลับมาสัก2ครั้งนะคะ แล้วเราก็เริ่มจับเวลาเลยค่ะ ประมาณ3นาทีครบ3นาทีน้ำมันก็จะเดือดประมาณนี้นะคะ น้ำมันก็จะพุ่งเดือด แล้วเราก็เตรียมตักออกได้เลยค่ะ ตักและสะบัดน้ำร้อนออกให้เยอะๆ แล้วก็ลงไปแช่น้ำเย็นจัดทันทีค่ะ เราจะแช่ผักทิ้งไว้แบบนั้นเลยนะคะ จนกว่าผักเราจะเย็นสนิท แล้วค่อยนำมาเทน้ำออกและก็ทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ นำผักใส่กล่องปิดฝาให้สนิทนะคะ นำเก็บไว้ในตู้เย็น ผักจะสีสวยแบบนี้อยู่ได้นาน 1 อาทิตย์ค่ะ สวยสดสีจะไม่เปลี่ยนเลย ลองทำดูนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ